ข่าวเด็ด 789 น้ำใจจอมโหด เจ้าของแชมป์รุ่น 115 ปอนด์เวทีมวยช่อง7สี แบ่งปันน้ำใจมอบอาหารช่วยเหลือประชาชน ในซอยวชิรธรรมสาธิตใกล้ค่ายมวยอิมิเนนต์แอร์ช่วยกันไปคนละไม้คนละมือ มีใจมุ่งมั่นจะทำความดีทำให้คนอื่นมีรอยยิ้มทำให้เขาสุขใจและได้อิ่ม แค่นี้ก็สุขใจแล้ว จับตาลุมพินีโฉมใหม่ ทีมงานไหนจะเข้าบริหารเวทีมวยของกองทัพอากาศกรมธนารักษ์เริ่มเข้ามาควบคุมดูแลบริหารทุกๆ อย่างในกองทัพอาทิเช่น สนามมวย สนามกอล์ฟปั๊มน้ำมัน และโรงแรม โดยมีการจ้างบริษัทเอกชนเข้ามาบริหาร เพื่อจะได้จำนวนเงินที่ชัดเจน สามารถตรวจสอบได้นำเข้ากองทัพ 1. สนามมวยลุมพินี มีบริษัท CP เข้ามายื่นซองประมูล ได้เป็นผู้บริหารเวทีมวยลุมพินีแต่เพียงผู้เดียว 2. เวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศ ขณะนี้มี 3 กลุ่มในวงการมวย เข้ามายื่นซองประมูล เพื่อเข้ามาบริหารเวทีมวยเยาวชน ของกองทัพอากาศในเร็วๆนี้คือ 1. กลุ่มเกียรติเพชรของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชร 2. กลุ่มเสี่ยหุยนครหลวงโปรโมชั่น มีบริษัทลูกน้ำว่ารวยดี เข้ามายื่นซองประมูล หากชนะการประมูลจะมีโปรโมเตอร์เช่นสจวิชิต ทรงชัย สมจิตจิตรเมืองนนท์และรายการมวยสากลระดับโลกของเสี่ยหุย เข้ามาดำเนินการถ่ายทอด และ 3 กลุ่มนายแพทย์ที่มีความรู้และชื่นชอบมวยไทย ขอสงวนนามเข้ามายื่นซองประมูล เพื่อจัดถ่ายทอดมวยไทยไปต่างประเทศ ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดัง และข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตาม ตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน